วัสดีครับ <coughs> เฮงเฮงสวัสดีครับ เฮงเฮงร้อนติครับ หือ บักหลาฮ้อนติ เออบักเฮงฮ้อน พวนน่ะ จักมาแต่ไส เอิ้นเข้าประตูก็บ่เข้า เอ้ยบักเฮง แลบลิ้นลอยๆอยู่พู้น หึ บักหลาเบิ่งงัวกินหญ้าติ ติ หึ บักหลาเบิ่งงัวกินหญ้าติล่ะ พ่อใหญ่สำไปไสคือบ่ไปนำพ่อใหญ่สำ หึ เฮงเฮงคือบ่ไปนำพ่อใหญ่สำน้อนี่น้อ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้ก็เย็นสบายบ่ร้อนพอปานใดดอกจ้านี่ อืม ตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวหญ้าให้งัวกินเนาะ อืม เกี่ยวหญ้าให้งัวกิน ให้งัวน้อยกิน โอ้ เพิ่นน่ะ เพิ่นเล็มกินหญ้า อืม หญ้าก็พอได้เกี่ยวให้ งัวกินอยู่ดอกจ้า อืม ฝนตกมาใส่ก็เขียวดีดีมันถูกปุ๋ยเนาะ เทิงปุ๋ยคอกเทิงปุ๋ยเคมีแหละหว่านใส่ บาดนี้มันฝนตกมาถูกก็เขียวเล็มเลล่ะบาดนี้ พอดีเลย เฮง เฮง เฮงพาไปเก็บบักม่วงสุก บักม่วงสุกบ่ไปเบิ่งกันดู ไปบ่ บักม่วงก็โลนอยู่เด้อจ้านี่ลมบักแฮงเลย เลยสิย่างไปเบิ่งก่อน มันโลนจักหน่วยบ่ บักม่วงสุกบ่ ลอยยำยางอยู่นี่บักม่วง พ่อใหญ่คือว่าเห็นบักม่วงสุก คือบ่เห็น เบิ่งพี่น้องบักม่วง บักม่วงก็งามเพราะบักม่วง กินบ่หวาดบ่ไหว โอ้พุ่น พูน สุกสองหน่วยเลย สิได้ต่อยเอาบัดนั้น อากาศก็ดีอยู่มื้อนี้ บ่แดดจนเกินไป บ่ร้อนจนเกินไปเนาะมีลมโกกอยู่มื้อนี้ แต่ละมื้อก็ร้อนร้อนสองสามมื้อมานี่ฝนตกก็ไคแหน่อยู่จ้าพี่น้อง อ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลา พ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อเอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมา พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่เข้ามากดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า